สวัสดีตอนเย็นวันที่ สิบสาม ตุลาคม วันมหามงคลนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ครบกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตไปแล้ว เก้า ปีนะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ขยันมีดอกมากเลยเพื่อนๆ อันนี้มียอดเล็กนะคะ กิ่งเล็ก ก็มีสองดอกนะคะ เพื่อนมาดูข้างบน ข้างบนนี้ก็มีดอกเยอะเลยนะคะ มีดอกเยอะมากตามที่เห็นนี้เลยนะคะ มีสีเขียวเยอะนะคะ ไม้นี้มีสีเขียวเยอะ แล้วก็มีสีชมพูจุดนะคะ ชมพูเข้มจุด ไม้ที่มีสีเขียวเยอะอย่างนี้ค่ะ เลี้ยงง่ายไม่ยาก แล้วก็ก็จะเลี้ยงง่ายดูแลง่ายงามนะคะ ก้านมีสีชมพูอ่อนๆนะคะ ตอนนี้กำลังมียอดอ่อนขึ้นมานี้นะคะ แล้วก็ข้างนี้ด้วย รวมแล้วทั้งหมดมีสองต้นใหญ่หนึ่งสองแล้วก็ยอดอ่อนสองนะคะ ไม้ต้นนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะคะ มีดอกเยอะด้วยขยันออกดอกจริงๆ เขาชื่อว่าสำเภาทองนะคะ สวัสดีค่ะ